ไปเลโอเวอร์ที่ Fort Worth Texas กันค่ะ วันนี้คือแต่งตัวแบบเกาหลีคิคุอาโนเนะมาก แต่ไม่ถูกกับธีมเลยนะจ๊ะ เพราะว่าที่เนี่ยฉันควรแต่งตัวแบบคาวบอย ลืมคิดไปอ่ะ ไม่ได้มาที่นี่ประมาณ 1 ปีกว่า หรือไม่ก็ 2 ปีแล้ว คือแบบว่านานมาก รอบนี้ก็เดิมๆเลยจ้า เดินไปที่เดิม ที่แรกก็คือ Water Park นะจ๊ะ นั่งเล่นชมวิวดูบรรยากาศดูผู้คนไป อากาศถือว่าร้อนใช้ได้เลย แต่ไม่ได้ร้อนมากอะไรขนาดนั้นนะแล้วเบนก็หิวน้ำนะ ตอนที่จะเดินไป downtown เห็น Starbucks อยู่ก็เลยเดินเข้าไปซื้อน้ำมากินก่อน เดินไปถึง Sundance Square นะคะ เบนก็นั่งเล่นดูบรรยากาศดูผู้คนไปมีแก๊งหนุ่มๆโอ้โหหล่อมาก คือแบบว่าหล่อทุกคนน่าจะเป็นแบบฝรั่งเศสหรือไม่ก็เยอรมัน นั่งเล่นได้สักพักหนึ่งเบนก็ไปเดินต่อไปหาที่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมาที่เดิม พอเบนไปถึงนะเขาก็มีสอนเต้นอยู่พอดีเลยอ่ะเป็นการเต้นแบบแนวคาวบอยหน่อยๆเบนก็ไปจอยเลยจ้า คือสนุกมาก แล้วมันมีการเต้นที่จะต้องเต้นเป็นคู่ด้วย ก็มีคนแถวนั้นนะแบบมาเต้นเป็นคู่ให้เบนพอเราซ้อมเต้นเสร็จประมาณ1 ทุ่มมั้งดนตรีสดก็ขึ้นเสร็จแล้วผู้คนก็ไปเต้นตามที่ครูสอนเต้นเมื่อกี้คือมันสนุกมากเลยอ่ะมันเป็น vibe ที่แบบดีสุดๆ คือครั้งก่อนที่มาน่ะมันก็มีเหมือนกันนะแบบเนี้ยแต่ว่าเบนไม่ได้อยู่เพราะว่าเบนคิดว่าพรุ่งนี้จะต้องตื่นเช้ามากก็เลยไม่ได้อยู่ดูไม่ได้อยู่จอย แต่วันนี้เบนอยู่จ้าแล้วคือไม่ผิดหวังเลย แล้วรู้สึกว่าแบบอยากจะมาอีกอาทิตย์หน้า คือมันสนุกจริงๆอ่ะผู้คนโคตร friendly